628,116อันนี้คือยอดยังไม่เป็นสุทธินะโยมนะ แต่ที่สำคัญอาตมาจะเน้นก็คือ ผ้า แล้วปีนี้ก็อย่าไปเปรียบกับปีเก่า แล้วปีนี้ก็อย่าเอาเป็นตัวตั้งไว้ปีหน้า เงินไม่ใช่สำคัญ สำคัญที่สุด
สองสามสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ท่านได้ ตั้งใจถวายผ้ากฐินความพ่อผู้สวดเป็นใต้บริวาร
บริวารตาลิ
ประเคนได้เลยครับ
เอา ประเคนได้เลยบริวารตาลิ นับผมนับนะอย่าเพิ่งนะคืนนี้คุณจร แเฟซ
มีบริขารต่างๆมีบริขารต่างๆหมดหรือยัง
ยังไม่ได้ถวาย แก้วสารพัดนึกแก้วสารพัดนึก
ทอดผ้ากฐินให้ เราเนี่ยมีความสำคัญนะ ในสิ่งเหล่านี้ก่อน
คุณพ่อสมหมายคุณแม่มณีไวยคุณเพชรพร้อมครอบครัว และคณะญาติญาติ ร่วมด้วยสาธุชนชาววัดศรีวรีน้อย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ต้วนไตรมาสในอาวาสนี้
เจ้าภาพ
จำไว้เลยว่าเรามาออกโรงทานเนี่ย เราจะไม่อด เราจะไม่จน เราจะเป็นผู้มีสมบัติ แล้วเราก็เดินทางไปสู่สวรรค์ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าทานังสักขะโสตานัง ทานที่เราบริจาค จะมากหรือน้อย ย่อมเป็นบันไดแห่งสวรรค์ สุขาบุญยัตตะอุจจยา การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ นี่ก็คือ สิ่งที่เรานั้น ได้บริจาคทานได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญ ปัญญานุปโรกัสสมิงปฏิภาโหติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ ในโลกหน้า และเรามาเกิดในปัจจุบันนี้เพราะเราอาศัยบุญที่กระทำไว้แล้ว ในอดีต ทำให้เรานั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำให้เราเกิดมาแล้ว มีอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ ทำให้เราเกิดมาแล้ว มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ทำให้เราเกิดมาแล้ว มีมิตรสหายที่ดี นี่เขาเรียกว่าอานิสงส์แห่งการ ทำบุญ ให้ทานรักษาศีล อันนี้ก็ ให้ญาติโยมว่าการทอดกฐิน วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 5มีการทอดกันหลายวัดนะโยม แต่หลายวัดก็ยังไม่เพียงพอ สำหรับคนที่ จะมาทำบุญ และมารับประทานอาหาร ที่ทางโรงทานวัดศรีวรีน้อย ได้ร่วมกันตั้งโรงทาน โดยมีการก่อสร้าง ของ หลวงพ่อพระครูประหลัดสุวัฒนกวีคุณผู้เป็นเจ้า อาวาส และการดูแลเอาใจใส่ของพระมหาวิเชษฐ์อนุตตโรรองเจ้าอาวาส จดป้ายแขวนป้ายโดย คณะกรรมการไวยาวัจกรของทางวัด ได้ทำงานอย่างขมักเขม้น ตั้งแต่ วันศุกร์ วันเสาร์ จนมาถึงวันนี้คณะกรรมการ ไวยาวัจกรของทางวัด ก็ได้ร่วมกับท่านเจ้าอาวาสจัดงานโดย ใช้เวลา
ใช่ป่ะ
มีแม่ จงไวยคุณเพชร มี โยมสมหมาย โยมมณีไวยคุณเพชร พร้อมด้วยครอบครัว ได้เป็นประธานหลัก ในการนำ ผ้ากฐิน มาทอดที่วัดศรีวรีน้อย ในปีนี้โดยเฉพาะโยมสมหมายไวยคุณเพชร ท่านก็ได้เป็น ไวยาวัจกรของวัด ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนสนิทของท่านเจ้าอาวาส เรื่องกฐิน เป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสทั่วไปว่าไปบอกปีนี้ไม่มีเจ้าภาพ กฐิน มาทอดให้หน่อย อย่างนี้ก็ว่า ตามภาษาพระเขาเรียกว่ากฐินดอก กฐินดอกกฐินเสีย ใช้ว่ากฐินนี้ เป็นการให้ทานของโยม ทางพระวินัย ที่ครบ3 เดือน ต้องจำพรรษาครบ3 เดือน มีศักดิ์และสิทธิ์ ที่จะได้ รับผ้ากฐินแล้วก็อนุโมทนา